สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิชาแซ่ลีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนุพร นุนทกค่ะ
วันนี้เราจะมาบอกวิธีการทำเต้าหู้ยัดไส้ค่ะ
มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เต้าหู้ ผักชี แครอท ต้นหอม ปูอัด ไก่สับ
เรามาดูขั้นตอนการทำเต้าหู้ยัดไส้กันเลยครับ
มาดูการยัดไส้ใกล้ๆกันเลยค่ะ
ยัดไส้เสร็จแล้ว นำใส่หม้อนึ่งประมาณ 20 นาที
Too, the scene he described.
ทำเสร็จแล้วเสิร์ฟกับน้ำจิ้มจังหวัดตรัง
Usually it's something
มาชิมกันเลย
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย